วันนี้จะแนะนำโกสนสวยๆครับผมนะ ในกระถาง 6 นิ้ว ที่มันสวยมันงามมันพร้อมที่จะโตเลยทีเดียวครับ รับหน้าหนาวกันเลยทีเดียว ในราคาเพียงกระถางละ 150 บาทจัดส่งฟรีครับ ซื้อ 10 กระถางแถม 1 กระถางครับผมนะ บวกปุ๋ยครึ่งกิโล เพื่อให้มันไปสวยไปงามที่บ้านท่านกันได้เลยครับ แล้วมีอะไรบ้างครับนะ วันนี้เรามาดูกันครับผมนะ เอาหมดนี่เลยไหม เอาหมดเลยไหม เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับผมนะ เอานี่ครับเรามาดูกันครับต้นนี้ครับชื่อว่ารวยทันใจครับผมนะ สวยที่สุดในสวนแล้วครับ เพราะมีเพียงกระถางเดียวนี่ครับผมนะ ที่มันสวยและโดนใจก็เลยเอามาฝากครับ ยอดเดินดีแบบนี้ ในราคาเพียง 150 บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นนี้มีนามว่าอารีครับ อารีนี่สูงมากเลยนะ อารีต้นนี้สูงประมาณ 45-50 เซนกันเลยทีเดียว พร้อมที่จะลงกระถางใหญ่แล้วนะครับ สีสวยๆแบบนี้ไปสวยไปงามหน้าบ้านท่านได้เลยอารีครับผม ต้นนี้ยูโรป้าครับยูโรป้านี่เป็นไม้ใบสวยนะฮะนะใบด่างข้าวสีจะเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียวครับผมนี่ไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆให้น้องได้เลยสูงประมาณ 45 เซนเลยทีเดียวครับผมนะต้นนี้ยูโรป้าครับ ส่วนต้นนี้สีสง่าครับผมนะใครที่ชอบสีชมพูครับสีสง่าใบกลมสวยๆแบบนี้ครับผมนะมี2ยอดไปเปลี่ยนกระถางสวยๆให้น้องได้เลยสำหรับสีสง่าครับผม ต้นนี้วิมานเทเวศครับผมนะใบพายใบสวยกันเลยทีเดียวครับนะเข้าสีเป็นสีส้มนะฮะวิมานเทเวศครับสวยๆแบบนี้150 บาทเท่านั้นครับ สีเหลืองเขียวแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเศรษฐีบ่อทองครับผมนะใครรับเอาไปได้เลยเอาใบบ่อทองไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนนะฮะนี่สีเหลืองเขียวสวยนะครับผมนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยทีเดียวเศรษฐีบ่อทองครับผม และต้นนี้ไม้สวยอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะเนปาลครับเนปาลนี่เป็นไม้ใบสวยนะครับเข้าสีแดงนะนี่กำลังกัดสีครับผมนะหายากนะเนปาลครับผม ต้นนี้ดวงฤทัยครับผมนะสวยมากนะฮะดวงฤทัยเนี่ยกำลังเข้าสีครับผมนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยดวงฤทัยครับเป็นไม้ที่ใบสวยนะฮะสีสวยใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ครับดูต้นต่อไปกันเลยครับ ใครที่ชอบสีดำแดงครับผมนะต้องนี่เลยฮะบางกอกเนรมิตครับบางกอกเนรมิตนึกอะไรให้ได้ดั่งใจปรารถนาครับผมนะสำหรับบางกอกเนรมิตสวยๆแบบนี้ครับสีดำแดงครับผม และต้นนี้ครับเพชรมงคลฮะ สีแดงนะฮะนะโดนแดดจะเป็นสีแดงถ้าไม่โดนแดดก็จะเป็นสีดำนะครับผมนะ เพชรมงคลต้นใหญ่มากเลยทีเดียวครับสำหรับเพชรมงคลต้นนี้สูงด้วยนะกำลังมีกิ่งสาขากันเลยทีเดียวครับ เพชรมงคลครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ดูลมฮะ อ่ะมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับน้องสูงมากนะ ต้นนี้เท้าชัยเสนฮะ เท้าชัยเสนนี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะฮะก็เลยหาที่แบบมียอดเยอะๆมาให้โอเคไหมกำลังออกยอดนะฮะ นี่มีหลายกิ่งเลยทีเดียวเป็นฟอร์มพุ่มไปทำสวยๆบ้านท่านได้เลยครับ เท้าชัยเสนฮะนะสนใจต้นไหนโทรมาครับ 063 697 4664 นะครับผมนะไม้สวยๆรอคุณอยู่นะครับผม สีเหลืองๆต้นนี้ฟอร์มพุ่มสวยงามกันเลยทีเดียวจันทิราครับผมนะใครชอบไม้เหลืองนี่จันทิรานี่ตอบโจทย์ทีเดียวครับนะเป็นไม้แพง นะครับผมนะแต่เราให้ไปในราคาเพียง150 บาทส่งฟรีครับนะเวลาส่งเราส่งกันทั้งกระถางเลยทีเดียวสนใจต้นไหนก็แจ้งมาได้เลยจันทิราครับผม และต้นนี้มัทนาครับใบกลมใบสวยใบงามเป็นชั้นๆแบบนี้ครับผมนะ มัทนาเนี่ยเป็นไม้สวยเลยทีเดียวครับนะสีสวยๆนะฮะข้าวสีนี่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวฝึกแดดได้เลยครับสำหรับมัทนาครับผม และต้นนี้ต่างหูชาววังครับเราปิดท้ายต่างหูชาววังกันเลยทีเดียวฮะนะต่างหูชาววังเนี่ย กำลังสวยนะครับผมนะดูฮะกำลังเข้าสีเลยทีเดียวต่างหูชาววังครับผมนะมีใครรับต้นไหนโทรมาได้นะจดชื่อมาด้วยนะ063 697 4664ครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม